วันนี้วันที่ 23 ตุลาคม พ.ศ. 2562 ตรงกับแรม 10 ค่ำเดือน 11 ตรงที่นี้ก็คือที่ปฏิบัติธรรมวัดหนองแสง ทางด้านหลังนี้ก็จะเป็นทางด้านทิศตะวันออก นี่ก็เป็นภาพรวมทางเข้าประดูทางทิศเหนือ ตรงนี้ก็เป็นภาพรวมตรงหน้าศาลาปฏิบัติธรรมของวัดหนองแสง วนมาทางด้านขวาเรื่อยๆตรงนี้ก็เป็นตรงหน้าศาลาปฏิบัติธรรมของวัดหนองแสง ตรงนี้ก็คือตรงหน้าเลย ตรงศาลาปฏิบัติธรรมวัดหนองแสง ตรงนี้ก็คือภาพรวมที่จะเข้าไปตรงกลางวัดแล้ว ตรงกลางบริเวณวัด ตรงนี้ก็เป็น
1 2 3
ศูนย์รวม
ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่เดินทางมาร่วมกันเพื่อจะได้ถวายภัตตาหาร
รับ กาแฟ ข้าวต้ม ตอนเช้าๆก่อนออกเดินบิณฑบาต
แด่ พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร ภิกษุสงฆ์นั้นเดินทางมาจากอารามต่างๆมาจาก จังหวัดต่างๆอำเภอต่างๆนะทีนี้มาเป็นจำนวนมากกว่าทุกๆปีนะโยมนะ เมื่อวานนี้สวดเข้าปริวาสตั้งแต่2 โมงเช้า นะกว่าจะเสร็จนะเกือบ2 ทุ่มนะทุ่มกว่ากว่าจะเสร็จเพราะว่า พระมาเข้าร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรมของเราเป็นจำนวนมาก รวมแล้วก็100 กว่ารูปนะโยมนะทั้งพระปกตกาจารย์และก็พระปริวาสิกา ก็ต้องขออนุโมทนากับคุณโยมหนักนะ เรียกชื่อเล่นแกเพราะว่าจะรู้จักกันดีมาร่วมทำบุญในงานปริวาสกรรมอีก500 บาท อาจารย์จูนมาหรือยังไม่รู้เอ่ย วัด ปากกามาจด อะไรชื่อโยมมาร่วมทำบุญแต่เช้าวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนา บุญกับคณะของคุณโยมไทยคุณโยมตำรวยแล้วก็เพื่อนๆที่เจ้าเก่ามาทุกปี นะครับเพราะมีภารกิจแล้วก็จะมาตลอดงานนะเรียกว่า ใครมีปากกาขอยืม สักครู่หนึ่ง เพราะว่า ทำบุญอธิษฐานตั้งทานให้ตั้งใจ ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันเก็บดอกไม้ร่วมต้นสร้างกุศลร่วมกันจะได้เกิดมาเป็นนักคู่กันใหม่เดี๋ยวพอเวลาที่หนึ่งอาจารย์จะได้แก่แล้วก็จะลืม เราก็ ยกหนัก ใครเตรียมบาตรเปล่าให้หลวงพ่อลูกอาศัยขันโยมเข้ามาทำบุญ ธรรมชาติต้นไม้ธรรมชาติ เอามาวางให้ดูสบายตาสบายใจ รวมไว้ ที่ภาชนะแดงรวมเป็นอย่างๆเพราะว่าพระท่านมา ประพฤติพุทธานวิธีนั้นท่านจะฉันในบาตร มันจะง่ายแก่การฉันในบาตรเพราะว่า จะตัก พิจารณาของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นประเพณีปฏิบัติของเรา ก็คือนำอาหารมาแล้วก็มารวมกันในภาชนะ สิ่งไหนที่เป็นต้มยำแล้วก็เอารวมใส่ภาชนะบางทีก็อาจจะอยากแหยงเหมือนกันอะไรหลายอย่างมารวมกันเพราะว่าเราไม่เคยชินไม่คุ้นชิน ก็เป็นสิ่งที่ดีนะโยมนะเราจะรู้ว่าเพื่อให้ตกแต่งประดับประดาร่างกายหรือว่าไม่ได้ฉันให้มีพละกำลัง นะแข็งแรงท่านพิจารณาอย่างนั้นตอนที่สัตว์ปฏิสังขายโย ฉะนั้นเมื่อนัก
ทำบุญอีก 1,000 บาท ก็ต้องขออนุโมทนานะครับ
นี่ก็เป็นมุมสุด ทางด้านทิศตะวันออก ของวัดหนองแซง วนไปทางขวามือเรื่อยๆ ที่มองเห็น ถนนคอนกรีต ก็จะเข้าไป ยัง ในบริเวณวัดหนองแซง วนมาทางขวามือสุด ทางด้านนี้ก็จะเป็นทุ่งนา นี่ก็คือภาพรวม บริเวณวัด หนองแซง ที่พระคุณเจ้ามา ปัก กฎ เข้าปริวาส นี่ก็เข้ามาข้างในบริเวณแล้ว ที่มอง เห็นนี่ก็คือภาพรวม การอยู่ปริวาส ที่วัดหนองแซง นี่ก็คือภาพรวม เข้ามาทางด้านใน
แจ่มอุบลนะครับมาร่วมทำบุญอีก 1,000 บาทนะครับก็ขออนุโมทนาบุญ ด้วยนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณลำจวนอนุศรีนะครับอีก100 บาทนะครับทำบุญร่วม ในงานปริวาสกรรมของวัดหนองแซงเรานะครับอีก100 บาท ครับก็ช่วยกันดูนะครับ
ข้างหน้านี้ก็จะเป็น เต็นท์รองเจ้าอาวาส วัดโพแก้วนพคุณ พระครูสมุอาชวี ชาคโร รองเจ้าอาวาส วัดโพแก้วนพคุณและ เลขานุการ เจ้าคณะตำบลจักรีเขต2อาจจะมีเต็นท์รองเจ้าอาวาสเต็นท์พระเก่งเข้าไปข้างในก็จะเป็นเต็นท์หลวงตา
คุณทองคำคุณหมคุณก็100 บาทครับทำบุญร่วมในงานปริวาสกัน
ที่เห็นกองไม้เยอะๆนี่ก็คือเป็น
100 บาทนะครับ
ไม้ฟืนที่ไว้เผาถ่าน
วันนี้ก็ เป็นการเริ่มต้นงานที่วัดนี้ มากขนาดนี้นะครับก็ เดี๋ยวพวกเราก็ได้ เห็นเป็นบุญตานะครับ ก็จะสู่ ใจของผู้มีศรัทธานะครับได้ร่วม
ตรงหน้านี้ก็คือเตาเผาถ่าน
บุญ กันนะครับ
น่าจะเป็นของทางวัดหนองแซง
วันที่สอง
ทางทิศใต้ของวัดหนองแซงนี้ก็จะเป็นทุ่งนาและหมู่บ้าน ตามธรรมชาติ วนไปทางขวามือเรื่อยๆ ทางนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปในบริเวณวัด หนองแซง เห็นเดินอยู่ไกลๆโน่นก็รองเจ้าอาวาสวัดโพแก้วนพคุณ วนมาทางขวามือเรื่อยๆ ทางนี้ก็จะเป็น ทางทิศตะวันออก
น่าจะเป็นร้อยนะครับ
ตรงหน้านี้ก็คือ
ทำการพูดตามพระอาจารย์ตาม 100
เต็นท์ของหลวงตา
ครับโอเค ต้องการทำมา100ครับ ร้อยลูก
เมื่อคืนนี้มาถึงที่วัดหนองแซงนี้
ร้อยเป็นหนึ่งลูก
ประมาณ ทุ่มเศษ
แล้วก็เป็น
หรือ 19 นาฬิกาเศษ
บารมีของวัดหนองแดงเราครับ